นี่คือเหตุการณ์ที่มีชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ในแม่น้ำพร้อมกับที่เขานั้นได้กวักมือเรียกอะไรบางอย่าง โดยที่มืออีกข้างของเขานั้นได้ตีไปที่บนผิวน้ำเบาๆ หลังจากนั้นเขาได้กางมือทั้งสองข้างออกไปข้างหน้า พร้อมกับร่ายคาถาอะไรบางอย่าง โดยที่มีชาวบ้านในบริเวณนั้นเฝ้าดูเหตุการณ์นี้อยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อชายคนนี้ได้ร่ายคาถาเสร็จ เขาได้พนมมือตั้งจิตอธิษฐาน พร้อมกับร่ายคาถาอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาได้ดำลงไปในน้ำและผุดตัวขึ้นมา ก่อนที่จะได้ว่ายน้ำไปข้างหน้า พร้อมกับที่เขาได้มองหาอะไรบางอย่างไปด้วย อยู่ๆชายคนนี้ได้ถูกอะไรบางอย่างดึงลงไปที่ใต้น้ำหายไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้าน ที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์นี้อยู่ หลังจากนั้นผู้คนที่ได้มาดูเหตุการณ์นี้ ต่างก็เริ่มร้องเอะอะโวยวายและเริ่มมองหาชายคนนี้ที่ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำสักที โดยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่หมอจระเข้กำลังทำพิธีตามหาร่างของชายคนหนึ่ง ที่คาดว่าถูกจระเข้ในแม่น้ำแห่งนี้ทำร้าย ขณะกำลังอาบน้ำก่อนหน้านี้1วัน และยังหาร่างไม่เจอ และคาดว่าหมอจระเข้คนนี้ น่าจะถูกจระเข้มาลากจากใต้น้ำลงไปในน้ำลึก จนทำให้เขานั้นขาดอากาศหายใจ เพราะในภายหลังต่อมา เจ้าหน้าที่ได้ไปพบร่างของชายที่หายไป รวมทั้งร่างของหมอจระเข้คนนี้ที่ยังมีสภาพสมบูรณ์ ก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ